สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการเช็คชื่อนักเรียนนะคะสำหรับคุณครูนะคะที่ต้องการจะเช็คชื่อเด็ก ซึ่งใน Google นะคะมันก็จะมีเขาเรียกว่าตัวชีตตัวนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถสร้าง Spreadsheet ใหม่ได้เนาะก็อย่างเช่นถ้าใหม่ใช่ไหมก็กดเครื่องหมายบวกตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์เหมือน Excel ของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เสร็จแล้วก็สามารถแชร์ให้เด็กดูได้นะคะ อย่างเช่นเราตั้งชื่อนี้ว่าข้อมูลนักเรียน สมมติเราเราก็บันทึกใช่ไหม ในการตั้งค่าการแชร์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนนะคะ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ดูของเรา Editor คือเขาแก้ไขชีตได้ ผู้มีสิทธิ์อ่านก็คือดูเฉยๆ หรือผู้ที่มีสิทธิ์คอมเมนต์ก็คือเขาสามารถคอมเมนต์ได้ อันนี้สมมุติถ้าจะแชร์ให้เด็กในห้องเรียนอ่ะ ก็เอาแค่เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์ อันนี้ก็สามารถแชร์ให้เด็กดูรายชื่อของตัวเองได้นะคะ ทีนี้ในชีตเนี้ยอย่างที่บอกเราสามารถนะคะพิมพ์เหมือน Excel เลยก็จะมีรหัสเด็กในห้องชื่อนะคะ แล้วสมมุติเราจะเช็คชื่อเด็ก สมมุติมีจำนวนครั้งที่มาเรียน สิบสี่ ครั้งใช่ไหม แล้วเราก็ติ๊กได้ว่าวันไหนเขามาเรียนบ้างนะคะ ก็ติ๊กเป็นวันๆไปนะคะ ทีนี้ในชีตของเราเราก็สามารถตั้งชื่อตัวชีตตัวนี้ได้นะคะ ว่าเป็นเช็คชื่ออะไร เราก็สามารถตั้งสิทธิ์นะคะ โดยการคลิกนะตัวลูกศรตัวนี้คลิกคำว่าป้องกันแผ่นงาน แล้วเราก็ทั้งชีตเลย แล้วก็เลือกนะคะ ที่ชีตนี้ แล้วก็ตั้งค่าสิทธิ์ ให้ใครดูบ้างนะคะ คุณเท่านั้น หรือว่าจะเป็นอีเมลที่เรากำหนดสิทธิ์ให้เขานะคะ สมมติคุณเท่านั้นก็เสร็จสิ้นค่ะ ก็เราสามารถแชร์ให้เขาดูได้นะคะ เนี่ยเราสามารถแชร์เวลาแชร์ทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตที่ได้รับลิงก์อ่ะ คัดลอกลิงก์นี้ เขาจะเห็นแต่เขาแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็คือคุณครูเนี่ยจะสามารถพิมพ์อะไรได้อย่างเดียว ส่วนเด็กก็ดูได้นะคะ ทีนี้แต่ละครั้งก็จะเช็คโดยใช้ตัวขีดทับอย่างนี้นะคะ ว่าวันไหนเด็กคนนี้มาเรียนบ้างก็เช็คไปเรื่อยๆ ทีนี้สมมุติเราจะมาสรุปคะแนนเนาะ เราอย่างเช่นมาเรียนกี่ครั้งเนี่ยก็จะคิดเป็นคะแนนจิตวิสัยที่ สิบ คะแนน ดังนั้นเราต้องมานับจำนวนตัวแท็บก่อนนะคะ ตัวขีดค่าก่อนว่าแต่ละคนอะมาเรียนกี่ครั้งนะคะ ก็จะใช้คำสั่งที่เรียกว่าคำสั่งเขา สร้างช่องนี้ขึ้นมานะ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ C O U N T เขาแบบมีเงื่อนไขก็คือเขา if นะคะ เขา if ทีนี้มันจะเกิดตัวคำถามขึ้นเราก็คลิกไปดูนะคะ ช่วงแล้วก็เกณฑ์ก็คือเวลาพิมพ์คำสั่งไปก็คือช่วงที่เราต้องการนับนะคะ เขาคือการนับนับแบบมีเงื่อนไข เงื่อนไขอะไร อย่างเช่นถ้าเป็นคะแนนก็มากกว่า ยี่สิบ แต่ถ้าของเรานับจำนวนที่มันขีดค่าแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เครื่องหมายขีดค่าได้นะคะ ก็เขาอะไรล่ะ เขา if ช่วงใส่ช่วงเข้าไป อี สาม ถึง อาร์ สาม นะคะ จะพิมพ์ข้างบนตรงนี้หรือพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพิมพ์ข้างบนตรงนี้ก็ใส่คอมมา ต่อมาเงื่อนไข เงื่อนไขของเรามันเป็นคำพูด มันเป็นตัวเทคนะคะ ส่วนในตัวเทคนี้เราจะให้นับตัวเนี้ยทับตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นการนับแค่นั้นเอง เราก็วงเล็บปิดนะ กด enter เห็นไหม เด็กคนนี้ใน O เนี่ยก็มาสิบครั้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากลงมา ก็เป็นการนับเด็กทีละคนว่าเขามาเรียนกี่ครั้งใช่ป่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาคิดคะแนนจิตวิสัยสิบครั้ง ไม่ใช่สิ เรามีการให้เข้าเรียนทั้งหมดสิบสี่ครั้งใช่ไหม ถ้ามาครบสิบสี่ครั้งจะได้สิบคะแนนใช่ป่ะ ดังนั้นสูตรของเราก็เท่ากับอะไรคะ เท่ากับตัวนี้นะคะ สิบสี่ครั้งได้สิบคะแนน x ครั้งคูณ ก็ใส่คูณสิบนะคะ หารด้วยสิบสี่เห็นไหม ก็สิบครั้งเขาจะได้ประมาณเจ็ดคะแนนนะคะ ส่วนที่เหลือก็ลากลงมานะคะ หรือดับเบิลคลิกได้ ก็จะเป็นจิตวิสัยคะแนนให้เด็กเห็นเลยว่าเขาได้จิตวิสัยเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะเป็นทศนิยมเยอะๆแบบนี้ เราก็สามารถลดตำแหน่งทศนิยมได้นะคะ แบบนี้นะคะคุณครู คุณครูก็เช็คเด็กง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องถือสมุดพกไปเช็คในมือถือก็ได้นะคะ เพราะมือถือก็จะมีไอ้โปรแกรมนี้อยู่แล้ว ก็อย่างน้อยก็ได้คะแนนจิตวิสัยแล้วเนาะ ง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ